จักอย่างบ่นี่เฮ้ย บ่ฮู้ มึงมาจังไดนี่ ย่างมา เก่งเว้ยเฮ้ยฮู้ว่ะ โอ้ บ้านนี้มึงสิพากูไปเล่นไสบ่บ้านนี้ บ่ฮู้ ให้ตายเถอะโรบิน โอ้นอ เอ้ย ไม่ได้ว่ามึงสิบ่ฮู้จักหยังดีๆเลยแม่นบ่นี่
รู้จักอยู่
ฮู้จักหยัง
ร้านเหล้า
โอ้สุดยอดอยู่ไสละทิศ
หม้องมึงกินดู๋ดู๋นั่นล่ะ
บ่ฮู้ พากูไปเบิ่งกันนะ อยู่หม้องใด
อย่าซ้ำรอย
เออ ออกหน้าที่ละกะซั่น
บอกเขาออกหน้าอย่างดีวะ พูนพูนพูนให้หมู่เบิ่งนำเนี่ยพุ่นแหม่พุ่นแหม่ไปเฮ็ดอยู่พุ่นโอ้ไปแสดงอยู่พุ่น กลางๆเลย ไอ้ล้านบ่ได้อยู่หม่องนี้เฮ้ย หมอ ล้านบ่ได้อยู่หม่องนี้ไปพุ่นเขาสิย้ายล้านไปพุ่น ร้านค้าย้ายร้าน ย้ายไปพุ่น นี่ละเออ
นั่งงามๆเบิ่งนะบ้า อันผู้สาวครับร้านเจ้ามีเหล้าหยังดีๆกินบ่ครับ
โอ้ยมันก็มีหลายอย่างแหละเนาะ
เอาจานไว้ผมจะเกี่ยวกันน่ะเฮ้ยมึงกินหยังวะ บ่ฮู้
จาน มาเจ้า
โอ้ย
เลี้ยอย่าง
แนวนี่ก็มีบาทนี่เฮ้ยมึงกินหยัง
ฟ้าห้อง
สู้เป็นหมูกูบ่นี่ บ่ฮู้อย่างเดียวเลย โอ้ยตาย โอ้ยขอเหล่านะครับกระสันเหล่าครับ
อย่าเถียงกันมากระทืบปากแล้ว
โอ้มาครับจัดมาหนักๆครับ บ่ฮู้ลิ้น
มันสิลิ้นเป็นบ่มันบ่ฮู้เนาะ
ลิ้น ลิ้นเลย
กินแนวใดวะ
ชีวิตจริง
เอากูสิฮู้บอกกูบ่เคยกินเนาะ
ถ่ายทอดออกจากชีวิตจริงเลย
มึงชวนกูมาตุล่ะ
ถ่ายทอดออกจากชีวิตจริง
ลิ้น เออมึงนี่ก็ โอ้ยมีแห้งดี กินแม่บ้านมึงมึงนั้นกินอยู่บ่
บ่ฮู้
มึงไม่หยังบ่กิน เฮ้อเอากินกินผิด เป็นแต่มีแห้งเนาะ เอาละทิศเอาละ บ้านนี้เอาให้มันกินน้ำเนี่ยแบ่งกันกินคนละครึ่ง
เอาฟังเสียง
เสียงมันเขาไม่จะท้อใจแต่เนาะ โอ้ย เขากินเหล้าเบิดล่ะ เงินเขาก็เบิด
สิมาไหม
สิไปเที่ยวตัวอยู่บ่
ตายตายตาย
ไปแล้ว
ไปเที่ยวใส่ล่ะ
จัก
สิไปเที่ยวใส่
ไปหาเบิ่งหมอลำเบิ่งซั่น
เสียเงินมาได้ใส่บาททีด
โอ้ยเรื่องนี้เฮาก็บ่ฮู้เด้หมอ
ก็สันเขาปล้นดีบ่
บ่บ่บ่
มาปล้นมึงสิได้เงินไปเที่ยวตี
เอาปล้นกับปล้น
ปล้นใส่ละบาทนี่เฮา
ไปวัดติล่ะเอาบ่ได้คือ
บ้านมึงบ่เอิ้นพาไปปล้นวัดแถวกูเอิ้นแต่โรงพยาบาลปล้นโรงพยาบาล ปล้นมันหนีหัวเฮาผิด ปล้นเลยเสีย ขอโทษนะครับ ปล้นครับ มีเงินเลยจ่ายไม่เบิด สิไปเที่ยวงานหมอลำครับเอามาตะเสระบาดนี่ เอา โอ้ยอีหยังนี่
ตำรวจครับ
เนี่ย ตำรวจขึ้นมาตรวจยามนี่
บ่ฮู้ครับ
เอา สาขาเดียวกันโมหูครับเพื่อนว่า ผมไป ผมโมโหอะไรเกี่ยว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 
ห่วงแก้ว เอาให้นอนเลย
ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ในความมืดนั้น ครูอาจารย์และพ่อแม่ของเราก็เปรียบเสมือนตะเกียงที่สว่าง ให้พวกเราหยิบตะเกียงนั้นขึ้นมา แล้วเดินไปสู่ประตูแห่งความฝันและความสำเร็จ
สุดยอดครับสุดยอดตบมือ ในความมืดนั้น พาเราไป